สวัสดีค่ะ อยู่กับทัดฟอร์ดพระนครนะ วันนี้ทัศพาชมนี่เลยชุดแต่งสีขาวแบบนี้เขาเรียกกันว่าชุดแต่ง เอฟ สองห้าศูนย์ นะคะสำหรับทุกคนที่ได้เห็นในเพจทัดหรือว่าใครที่เห็นในเพจทัดนะ ทัดแต่งเป็นสีดำแล้วก็สีขาวส่วนทรงนี้เขาเรียกว่า เอฟ สองห้าศูนย์ เดี๋ยวทัดจะพาชมทีละจุดเลยนะคะ ใครที่ชอบแนวตกแต่งแบบนี้ รถเดิมๆของเขาคือสปอร์ตราคา หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็นสี่ประตูยกสูงค่ะ ทุกคนคะดูการจัดทรงของรถคันนี้นะคะ เดิมเขาก็เป็นรถยกสูงอยู่แล้วนะ แล้วก็มีการนำเข้าของชิ้นงาน custom เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวด้านข้างนะคะ ที่ใหญ่มาจากเสาเอนะคะ ทุกคนทำให้บอดี้ของรถคันนี้ดูดุดันนะคะ เป็นทรงทางยุโรปทางอเมริกานะคะ แต่งโทนเป็นสีขาว พร้อมชุดไฟนำเข้าเลยค่ะ ทุกคนไม่ได้ว่าจะหากันได้ง่ายๆนะคะ ใครที่ชอบแนวการตกแต่งแบบนี้นะคะ สามารถทักมาสอบถามทัดได้นะคะ ตัวรูปทรงกระจังหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็นโค้งมนด้านข้างแบบนี้เลยค่ะ และลูกเล่นด้วยการใส่ฟอนต์สีขาวแบบนี้เลยค่ะล้วนๆเลยค่ะ กระจังหน้าของเขารองพื้นด้วยสีดำนะคะ เพิ่มการระบาย flow อากาศเข้าไปในห้องเครื่องด้วยการทำเป็นรูระบายอากาศรังผึ้งแบบนี้เลยค่ะ ยิ่งทำงานควบคู่กันกับคอยเย็นของแอร์นะคะ รถคันนี้นะคะ รถของ Ford ทุกคันนะแอร์เย็นชุ่มฉ่ำต้องเตรียมผ้าห่มมานั่งทุกคันเลยค่ะ confirm ค่ะ บอดี้ของเขาทำให้มันใหญ่กว่ารถเดิม ออกมาทางด้านข้างข้างละสี่นิ้วโดยประมาณเลยค่ะทุกคนแม้กระทั่งตัวไฟนะคะ ทุกคนไฟของเขาก็เหมือนไฟสปอร์ตเดิมๆนะคะ เป็นไงคะเป็นไฟลูกแก้วบนล่างเลยค่ะ ตัวนี้เป็นเซตนำเข้าหมดเลยค่ะ เวลาที่เราสตาร์ทรถนะ ไฟที่เป็น ห้า จุดด้านล่างทั้งซ้ายขวาตัวนี้นะคะ ก็จะติดนะคะ คือแบบเท่ไม่เหมือนใครแน่นอนขับไปไหนใครเหลียวมองแน่นอน confirm ค่ะ เดี๋ยวดูจากด้านข้างนะคะเขาใส่คิ้วล้อเนาะเป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็แม็กยังออฟเซ็ตลึก สี่สิบสี่ เลยค่ะทุกคนคันนี้นะคะเท่มากๆเลยนะคะ ใส่แม็กแบบนี้ และเป็นยางแอม เอ็ม ที นะคะ เน้นวิ่งออฟโรดกันเลยนะ แต่ถ้าเกิดวิ่งทางเรียบจะเสียงดังนิดนึงนะคะ เป็นเรื่องปกติของยางแอมเลยค่ะทุกคนด้านข้างนะคะ ข้างในนะคะ เขาดูแลช่วงล่างด้วยการใส่ตัวปีกนกของย่องค่ะทุกคนรถทุกคันที่มีการใส่ล้อใหญ่ๆนะคะ จะต้องทำการยกเนื่องจากมันจะไม่พ้นซุ้มล้อนะทุกคน พอไม่พ้นซุ้มล้อเนี่ยมันจะทำให้หน้ายางนะคะ ที่มี size oversize เนี่ยกินไปเรื่อยๆ ซึ่งเราไม่สามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่าค่ะ เราจะต้องให้ทางร้านนะคะเขาเช็คให้นะคะ จึงจำเป็นที่จะต้องถนอมช่วงล่างให้มีค่าเทียบเคียงกับเดิมๆของโรงงานค่ะทุกคนมาดูด้านข้างของสปอร์ตคันนี้นะคะ สีขาวด้านข้างเน้นความ clean ไม่ได้ทำลวดลายอะไรนะคะ นอกจากแต่งองค์ทรงด้านหน้าที่เป็นอุปกรณ์นำเข้าทั้งหมดเลยค่ะ แม้กระทั่งไฟด้านท้ายนะคะ ที่เป็นเหมือนเพชรนะคะ ที่เป็นเหมือนตาไฟเพชรใสๆแบบนี้ก็เป็นชิ้นงานที่นำเข้านะคะ และแผ่นปิดฝาท้ายค่ะบอกเลยว่าทั้งหล่อทั้งเท่มากๆนะคะ มีความแน่นมากๆ และดูแข็งแกร่งค่ะ ด้วยการทำพื้นแผ่นปิดฝาท้ายสีดำแบบนี้นะคะ ฟอนต์สีขาว F O R D แบบนี้ค่ะ ตอกย้ำความเป็นสปอร์ตนะคะ และมีการลูกเล่นนะคะ ตรงนี้ใส่คำว่า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ด้วยนะ และก็มีคำว่า Raptor ด้วยค่ะ ใครที่ชอบติดให้มันมีความเป็นเอกลักษณ์ก็แจ้งทัดได้นะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบติดก็สามารถแจ้งทัดได้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับสปอร์ตแต่แปลงนะ เอฟ สองห้าศูนย์ หล่อๆคันนี้นะคะ ท่านบอกเลยนะคะ ใครที่มีเงินในกระเป๋าอย่าได้รอช้าค่ะ เอามาจัดกันเลยรับรองวิ่งบนท้องถนนทุกคนหันไปคอเคล็ดแน่นอนค่ะ ลาไปแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจให้ทัดด้วยนะ มีรถหล่อๆสวยๆแต่งรีวิวกันตลอดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
Just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah.